ตัวนี้ Honda Civic FD นะครับ ตัว 1.8e Navigator นะครับ เป็นตัวรุ่นท็อปของเครื่อง1,800นะ ออกป้ายแดงราคาประมาณ 900,000 กว่าบาท ผมขายแค่ 329,000 นะครับ ออกรถ0บาทผ่อนประมาณ 6,000 นะครับ Honda Amaze นะครับ ตัวปี 2013 นะครับ ตัวท็อปนะครับ เครื่อง 1,200 เลย อันนี้ราคาตอนป้ายแดงอยู่ประมาณ 500,000 กว่า เกือบ 600,000 นะ ตัวรุ่นท็อปนะครับ อันนี้ผมขายแค่ 239,000 เอง ปกติขายกันประมาณ 28 29 2 ปลายๆนะครับ ผมขายถูกมาก 239,000 นะครับ Honda Civic FB นะครับ ปี 2014 นะครับ ตัว 1,800 ES นะครับ เป็นตัว ES Sport นะครับ ตัวนี้ออกป้ายแดงอยู่ตอนนั้นอยู่ประมาณ 900,000 กว่าบาทเกือบล้านนะ ผมขายแค่ 419,000 บาท นะครับ ถูกกว่าเดิมประมาณครึ่งนึงอ่ะ 419,000 บาท ผ่อนเดือนละประมาณ คันนี้ผ่อนเท่าไหร่นะเซลล์ คันนี้ผ่อนเดือนประมาณ 8,000 ตัวนี้เป็นตัวแจ๊สโอ้ยตัวนี้ปี 2014 ด้วยนะครับ แจ๊ส 1.5V ปี 2014 ราคาอยู่ 369,000 นะครับ อันนี้เป็นตัว Civic FC แล้วกันนะครับ FC เนี่ยออกป้ายแดงราคาประมาณ 900,000 กว่าออกป้ายแดงราคา 900,000 กว่านะครับ ตอนนี้ผมขายแค่ 659,000 นะครับ คันนี้นะครับ คันนี้ก็เป็นตัว Honda Accord นะครับ ตัวนี้เป็นตัว 2.0 EL นะครับ ปี 2012.2013 ตัวนี้ผมบอกเลยออกป้ายแดงราคาประมาณ1.3 ล้าน ออกป้ายแดงราคาประมาณ1.3 ล้าน ผมขายแค่ 429,000 อ่ะ นะครับ ถูกกว่าเดิมประมาณ 3 เท่าอ่ะ City 1.5S ตัวนี้เป็นตัว CNG โรงงานนะ ปี 2012 ราคาอยู่ 279,000 นะครับ ผ่อนเดือนละ 5,700 นะครับ ตัวนี้ตัว Honda Brio Amaze ตัวนี้เป็นตัว 1.2V คันนี้ราคาอยู่ 289,000 อุ้ยโหถือว่าถูกมากนะ ปี 2015 เลยนะ คันนี้ได้ปี 2015 ผ่อนเดือนละ 5,800 เอง ช่วยผ่อน 2,000 เหลือ 3,800 นะครับ